สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวไทยชามเดนมาร์กวันนี้พาทุกคนมาปลูกผักนะคะ ทุกคนเป็นลูกผักค่ะ นี่ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาออกจากถุงค่ะ เป็นลูกผักที่เพาะไว้นะคะ สองอาทิตย์ค่ะ ว้าว ผักอะไรเนาะ นี่จ้า มะเขือเทศ นี่ buff tomato นะคะ มะเขือเทศพันธุ์เนื้อค่ะ ซื้อมาจากเยอรมนี ตอนที่เราไปทัวร์ช่วงซัมเมอร์นะคะ โอ้โห ดูค่ะ สองอาทิตย์มีไม่กี่ต้น เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ ปลูกในกระถางอันนี้ค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็เอา เอ่อ เจาะรูไว้แล้วนะคะ แต่ละกระถางเนี่ยค่ะ นี่เจาะ <laughs> เอาดินใส่แล้วก็เจาะรูไว้ตอนนี้เราก็จะต้องเหลือไว้ในกระถางนี้หนึ่งต้นเนาะ อันนี้เราตั้งไว้ตรงนี้นะคะ มา นี่ค่ะ โอ้โห มุมกล้องเราก็แบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ ก็ถอนมาง่ายๆ สองอาทิตย์อะค่ะ ดูสิคะ ยาวๆนะ สองอาทิตย์ <laughs> ไปทาสีมานะคะ คือเล้าไก่ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทาสีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นบ้านไก่ เป็นวิลล่าสำหรับไก่เลยนะคะ นี่ มา ตอนนี้น้องข้าวกำลังเล่นอยู่ที่บ้านไก่นะคะ ทุกคน ตื่นเต้นอยู่กับ ไก่ยังไม่มา แต่น้องข้าวนะก็ไปคุกคานนะคะ เล่นคุกคานอยู่กับเล้าไก่ โอ้โห มะเขือเทศของเราต้นสูงมากเลยอ่ะ ปลูกเสร็จแล้วเอาไว้ข้างนอกไม่คงไม่ได้แน่ๆ เพราะว่า กลางคืนเนี่ยก็ยังติดลบอยู่นะคะ บางคืนนะคะ ก็จะย้ายเขาไปไว้ข้างในนะคะ ในเฮาส์ในเรือนกระจก อันนี้เพียงแต่ว่าเรายกเราเอามาปลูกเท่านั้นเอง ดูโอ้ยจะตายไหมเนี่ย คือมะเขือเทศหรือต้นกล้าที่อยู่ปลูกไว้เพาะไว้ในบ้านเนี่ยนะคะ เขาก็จะอ่อนอ่อนมาก คือความแข็งแรงเขาไม่เหมือนกับปลูกไว้ข้างนอกค่ะตอนนี้อุณหภูมิในบ้านกระจกนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบสอง ค่ะ แต่ข้างนอกนี้ ข้างนอกนี้ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะคะ หนาวอยู่จ้ะ เย็นเลยคุณแม่น้องข้าวก็เลยเอา ผ้าม่าน มาปิดกันลมไว้นะคะ เดี๋ยวลูกผักของเราจะเหี่ยวค่ะ ลูกผักอื่นๆ ลูกผักที่จะปลูกวันนี้ก็จะมีแค่มะเขือเทศกับ พริกนะคะ ส่วน ถั่วอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นถั่วลันเตาเดี๋ยวค่อยเอาออกมาค่ะ ตอนนี้เอาออกมาแค่นี้ก่อน จะมีบุ๊ฟมะเขือเทศสีแดงนะคะ แล้วก็ อีกชนิดหนึ่งนี่ ก็จะเป็นรวมสีค่ะ ทั้งแดงทั้งส้มนี่ แบบนี้นะคะ เอ่อ เนี่ย ซองหนึ่งเนี่ยค่ะ มีอยู่แค่สี่ห้าเมล็ดเองค่ะ ทุกคน สี่ห้าเมล็ดก็ ราคาเมล็ดหนึ่งซองที่ซื้อมาเนาะก็ ยูโรกว่าเลยนะคะ ไม่ได้ถูกเลยค่ะ นี่ การรดน้ำนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะรดน้ำได้เยอะๆหนักๆ เพราะอากาศยังหนาวอยู่ ถ้าไม่งั้น โอ้ยตัวนี้ ถ้าไม่นั้นก็จะจะเป็นการแช่แข็งนะคะ แถวนี้ นี่ค่ะ หนึ่ง หนึ่งแถวที่ ที่เหลือห้ากระถางนี้ เราก็จะมา เราจะมาปลูก อืม อันนี้สงสัยต้องช่วยพยุงหน่อย อันนี้ตั้งไว้ เราจะมาปลูก มะเขือเทศ แถวนี้จะเป็นมะเขือเทศตัวนี้นะคะ ที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะ นี่ สีส้ม เอ่อ สีเหลืองนะคะ แต่ในรูปนี้ดูเป็น สีเหลืองกับสีแดงนี่จะออกส้มๆนะคะ ก็เป็นกระถางง่ายๆนะคะ ที่คุณแม่น้องข้าวเอามา reuse นะคะ จะเป็นกระถางพวก เอ่อ ต้นหอมผักชีอะไรที่เราซื้อมา แล้วเราก็ กิน กินพวกนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่เป็น เอาเมล็ด มะเขือเทศนี่ใส่เนาะ ดูสิ โอ้โห มีอยู่แค่นี้เอง อันนี้ยังต้นจิ๋วหลิวอยู่เลย นี่ค่ะ อันนี้ต้นใหญ่กว่าเพื่อน เดี๋ยวก่อน เอาต้นใหญ่กว่าเพื่อนลงไปก่อน จริงๆแล้วก็จะต้องแยกเขาตั้งแต่ตอนที่เขายังต้นเล็กๆแบบเนี้ย ต้นเล็กๆแบบนี้ต้องแยกออกมาเลย แต่เมื่อเขาไม่มีเวลาเนาะ เขาก็เลยแบบบางต้นนี่โตโตนะ อย่างเมื่อกี้ ต้นโตมาก โอ้ยดูดิ เกี่ยวกันอยู่นะคะเนี่ย โอ้ย นี่จ้ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับมะเขือเทศ มะเขือเทศเนื้อนะคะ เนื้อ หน้าตาแบบนี้ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันคลิปหน้าเป็นแยกพริกจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ Subscribe ทักทายใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย